สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะหยิบเกม puzzle นะ เป็นแบบที่เล่นคนเดียวสำหรับเด็กเล็ก ๆ นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สาม ขวบ สี่ ขวบ ห้า ขวบ แล้วก็ หก ขวบค่ะ จากค่าย Chip Theory Game ได้ยินชื่อไม่ผิดค่ะ Chip Theory Game ซึ่งต้องบอกว่าถ้าแบบใครที่เคยเล่นเกมสไตล์ Think Fun มาก่อนนะหญิงว่าแบบจะคุ้นเคยกับเกมเนี้ยไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งในเกมเนี้ยใน box set อะตัวเนี้ยมันจะแบบอัดแน่นในกล่องมาเนี่ยทั้งหมดแบบ สี่ เกมเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้นะคะ Sudoku Forest สำหรับ สาม ขวบนะคะ ตัวนี้ Tangram Adventure นะคะ ตัวนี้ สี่ ขวบนะคะ Pixel Party นะคะ ตัวนี้ ห้า ขวบ ซึ่งแอบกระซิบว่าตัวเนี้ยออกแบบโดย Reiner Knizia ด้วยนะ แล้วก็กล่องสุดท้ายค่ะ Neighborhood Hide and Seek ซึ่งตัวนี้จะเป็นของ Reiner Knizia เหมือนกัน ซึ่งทุกกล่องเนี่ยจะต้องบอกว่ามันมาเป็นแบบกล่องเป็นแบบ metallic นะ แล้วก็อุปกรณ์ข้างในอ่ะมันจะแบบตัว puzzle ต่างๆอ่ะมันจะเป็นแบบแม่เหล็กอ่ะฉะนั้นเราสามารถเล่นบนกล่องแล้วก็พกพาง่ายเหมาะสำหรับเล่นบนเครื่องบินด้วย เพราะว่าอุปกรณ์มันค่อนข้างทนทานเลยนะคะ แล้วก็เล่นบนกล่องเนี่ยมันไม่ค่อยแบบร่วงหล่นออกจากเกมนะ และสำหรับ Collector Box กล่องนี้มันจะมีตัว promo มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนเห็นหน้ากล่อง promo ตัวนี้อาจจะคุ้นเคยกับตัวละครนะว่าแบบเฮ้ยไม่มีตัวละครจาก Cloud Spy จาก Coco Pops หรือเปล่า ใช่แล้วมันเป็น promo จากเกมต่างๆของ Chip Theory Game นะคะ แต่คนที่มี Cloud Spy ไม่ต้องซื้อตัวนี้ไปเล่นนะ มันเป็นตัวละครของ promo ต่างเหล่านั้นก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็น promo ที่เอาไว้เล่นเกมกับเกมเด็กๆเหล่านี้นี่แหละนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเจ้าของค่ายเหมือนตอนนี้เขาแบบมีตัวเล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างแบบมี passion กับแบบแบบออกเกมเด็กๆออกมา ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น box set ที่ออกมาเป็นตัวแรกเลย แต่ละเกมเล่นยังไงสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูเกมแรกกันนะคะกับ Sudoku Forest นะคะ ตัวนี้เริ่มต้นที่ สาม ขวบนะคะ ซึ่งที่กล่องเนี่ยจะมีบอกเลยนะว่าตัวนี้จะเป็นแบบ travel friendly นะ แล้วก็เป็นแบบ magnet pieces นะคะ เพราะว่าตัว component อุปกรณ์ของเขาเนี่ยนี่จะมาด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ magnet นะนี่มันสามารถแบบติดกับกล่องได้เลยนะคะ ซึ่งแบบเอียงยังไงก็ไม่หล่นนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้แบบฝากล่องเล่นด้วยนะคะ และด้านหลังเนี่ยจะมีบอกอยู่ว่าเกมนี้มันจะฝึกในเรื่องของ หนึ่ง คือ logic แล้วก็สองนะในเรื่องของ concentration นะคะ ซึ่งพอเปิดกล่องมานะคะอ่ะเราก็จะเจอด่าน puzzle เนี่ย ซึ่งในเกมนี้จะมี puzzle ให้เล่นทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบ ด่านนะคะ star ดาวหนึ่งดาวเนี่ยอันนี้คือแบบเลเวลหนึ่งนะคะ ความยากระดับที่ หนึ่ง เราจะใช้ฝากล่องนะวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ในโจทย์ด่านแรกเนี่ยนะคะ หลักๆก็คือเจ้าสัตว์ทั้ง เก้า ตัวนี้เราจะต้องพาเขาเนี่ยเข้าบ้านให้ได้จนเต็มนะคะ โดยที่เริ่มต้นโจทย์จะบอกมาว่าเขาต้องการน้องหมูนะคะหมากบแล้วก็กระต่ายนะเด็กๆก็จะหยิบตรงนี้นะคะ ตามรูปมาก่อน แล้ววางเข้าบ้านให้ครบ ซึ่งบางช่องเนี่ยเขาบอกใบ้มาแล้วอ่ากบอยู่ที่นี่ กระต่ายอยู่ที่นี่เนาะ แล้วอีกสองช่องล่ะจะเป็นอะไร ซึ่งอันเนี้ยเขามีบอกใบ้อยู่ใช่ไหม ตรงเนี้ยแถวเนี้ยต้องเป็นน้องหมูนะ อ้าว มีช่องเดียวนี่นา เพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็นอันนี้ ช่องสุดท้ายเหลือตัวเดียวแถมโจทย์ก็บอกว่าในแถวเนี้ยก็ต้องเป็นน้องหมาซะด้วยอ่าแบบเนี้ยถ้าเด็กๆสามารถวางได้ถูกนะคะ อย่างเงี้ยก็จะผ่านด่านที่หนึ่งอ่ะอย่างนี้นี่แอบเทให้ดูเนี่ยเจ้าสัตว์น้อยต่างๆ ก็จะไม่ร่วงลงมาด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนั่นเอง ลองข้ามมาดูด่าน สิบเจ็ด กันค่ะ ซึ่งเป็นเลเวลที่สองเนาะอ่าต้องมีสัตว์ทั้งหมด หก ตัวนี้นะ หยิบมารอเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบางช่องก็บอกอยู่อันนี้ต้องเป็นฮิปโปโปน้องหมูเด้งหรือเปล่า กบนะคะ แล้วก็หมูซึ่งก็จะอยู่ในสองช่องนี้ อ้าวแล้วที่เหลือล่ะอ่ะทีนี้มาดูคำใบ้ซิว่าแถวกลางอุ้ยแถวกลางบอกว่าตรงเนี้ยแถวเนี้ยต้องมีกระต่ายนะ แต่ว่าซึ่งจะมีน้องคนนี้สองช่องล่ะ เป็ดวางตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแถวนี้บอกว่าอะไรห้ามวางน้องเป็ดงั้นน้องเป็ดน่าจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วแหละอ่านะคะ แล้วก็น้องหมาวางตรงนี้ได้ไหมได้สิเนี่ยยังถูกอยู่นะคะ เพราะว่าช่องนี้บอกว่าห้ามวางน้องเป็ดง่าเมื่อเด็กๆผ่านแล้วเนี่ยถ้าไม่มั่นใจอ่ะเราสามารถดูเฉลยอ่ะ ในคู่มือตรงนี้ได้นะคะซึ่งเวลาที่เด็กๆเล่นเสร็จอะค่ะสามารถแบบอ่าเทออกใช่ไหมคะ แล้วก็พลิกด้านหลังนะคะ มันก็จะเป็นด่านถัดไป เพราะนั้นหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีโจทย์ทั้งหมดสองด่านนะคะ ทีนี้เราลองกระโดดมาดูที่ด่านที่ เจ็ดสิบห้า เลยคือเลเวลสี่เลยนะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีบอกว่าต้องใช้สัตว์ชนิดอะไรนะใช่ไหมเพราะว่าใช้หมดเลย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีน้องอิงมาช่วยแก้ puzzle อันนี้กับกับ Sudoku Forest นะคะ ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
สิบขวบ
สิบขวบลองดูซิว่าจะแก้ปริศนาได้หรือเปล่าสำเร็จไหมอ่ะ
โอเค ตอนแรกเขามีมาให้สามตัวแล้วเราก็วางไปเลย
ลุย
ชึบ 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 เรามาดูน้องฮิปโปกันก่อนเลย ฮิปโปเขาบอกว่าเขาอยู่แถวนี้ได้ ใส่ฮิปโปเข้าไปก่อน
อืมก็น่าจะถูกนะ
อืม เพราะเขาไม่ได้มีบอกใบ้แถวอื่นไง
อ่ะแล้วไงต่อ ใช่ใช่อ่ะ
เขาบอกว่าน้องเป็ดอะห้ามอยู่สองแถวนี้ เรายังไม่มีคำใบ้เพราะว่าสองอันเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าใส่ได้ไหม
อ่ะงั้นน้องยิงจะใส่ตัวไหนต่อ
เรามาดูน้องกบกันต่อกบเขาบอกเขาห้ามอยู่แถวนี้ กบเขาบอกห้ามอยู่แถวนี้งั้นก็เหลือช่องเดียว
อืม อ่าแปลว่ากบต้องอยู่ตรงนั้น
ซึ่งพอกบมาอยู่ตรงนี้เราจำได้ไหมเรามีเป็ดสองสองอันเขาห้ามอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่น้องเป็ดได้แล้ว
อ่าก็เลยรู้ว่าเป็ดอยู่ข้างล่าง
นี่อันนี้คือ น้องแมวเขาอยู่ได้แค่ตรงนี้
อ่าเหลือช่องว่างเหลือเหลือที่ให้บ้านแมวตัวเดียวเท่านั้น
ชึบ อ่ะ ต่อไปกระต่ายเขาบอกว่าเขาห้ามอยู่ตรงนี้ ก็เลยเหลือช่องให้เขาตรงนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เขาไม่ได้มีบอกว่าอะไรคือน้องนกแก้วของเรา เราก็จะใส่เข้าไปในช่องว่าง
อ่าเก่งมาก
ครบ
โอเคเยี่ยม ตัวที่สองนะคะ Trangram Adventure นะ ตัวนี้สำหรับ สี่ ปีขึ้นไปนะคะ มีให้เล่นทั้งหมด สี่สิบแปด Puzzle นะ ตัวนี้จะบอกว่าฝึกในเรื่องของ Geometry นะคะ แล้วก็ Concentration ด้วย ใช้กล่องเล่นเหมือนเดิมนะคะอ่ะจะมีเจ้าตัวแบบ Tangram ตัวนี้ต่างๆนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ตัว อ้าวหายไปไหน อ่า มีซ่อนอยู่หลังฝาตรงนี้นี่เองนะคะ แล้วก็จะมีด่านต่างๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งด่านเหล่านี้มันก็จะแบบเป็นเลเวลของแบบความยากง่ายใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย อันนี้ด่านที่หนึ่ง ด้านหลังเป็นด่านที่สองอย่างเงี้ย ด่านที่สาม ด่านที่สี่ ซึ่งเด็กๆเห็นรูปทรงเนี้ยอาจจะพอเดาได้เนอะในด่านแรกๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีใบบอบอกอยู่ เช่นอันเนี้ยเรากำลังจะต่อแบบ horse นะกำลังจะต่อม้านะคะ โดยที่จะมีจุดกลมๆตรงเนี้ยบอกสีให้กับเด็กๆอยู่ว่าอุ๊ย มันน่าจะต้องเป็นสีอะไร ยกตัวอย่างเช่น อุ๊ย อันนี้สีเขียว รูปทรงนี้หรือเปล่า อ่า นะคะ สีแดง นี่น่าจะเป็นรูปทรงนี้เนาะ เนี่ยนะคะ อันนี้เด็กๆก็จะไล่วางตามสีเลยนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นสีเหลือง อ่า ซึ่งถ้าเด็กๆเนี่ยสามารถวางได้ครบนะคะ สีม่วงเหรอ สีม่วงน่าจะเป็น อ่า ต้องปิดมาตรงนี้หน่อย อ้าว สีเหลืองไม่ใช่
อันนี้ต้องแบบนี้สิ วางผิดแล้ว
นี่เรียนรู้ยิ่งมีมาช่วย อ่ะ โอเค แล้วก็สีส้ม อ่ะ อย่างเงี้ยก็จะผ่านด่านที่หนึ่ง ไม่ว่าเด็กๆเขาจะแบบเขย่ายังไงก็ไม่หล่นนะ magnet แบบว่าแข็งแรงมากนะคะ ไหนลองดูกระโดดไปเลเวลสองหน่อยสิคะ มีด่านอะไรให้เด็กๆเลือกเล่นบ้าง
โอเค อ่ะ อ่ะ อันนี้เราข้ามด่านหนึ่งก่อน อ่ะ อันนี้ด่านที่เจ็ดเขาเริ่มมาแล้วแต่ว่า
อันนี้ อันด่านที่เจ็ดเป็นรูปเรือ boating boating
เห็นอ่ะ อันนี้เห็นไหมจุดมันจะเริ่มหายไปแล้วเขาจะให้เราคิดเอง
อุ้ยจริงด้วยเนี่ยพอด่านที่สองบางช่วงมันจะหายไปใช่ไหมคะแมวอ่า
สามอยู่ไหนนะ อุ้ยยังไม่รู้สามเพนกวิน
มีรถไฟด้วย
แอโร่
มันมีว่าเลเวลสี่เขาน่าจะแบบไม่มีคำใบ้หรอปะ
น่าจะลองเลเวลสามอุ้ยจุดเดียวซะด้วย อ่ะเลเวลสี่มาเริ่มกัน
อุ้ยอันนี้ดีกว่านั้นถัดไปน่ารัก แม็กพาย
เรามาเริ่มจากหัวน้องแม็กพายกันชวบตรงเท้าตรงอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะ ไม่รู้ลองมั่วก่อน
อันนี้มันไม่มีจุดช่วยเราแล้วใช่ไหม
อืมน่าจะไม่ใช่
เอ้ยไม่ได้สีแดงใส่ไม่ได้หางมันก็น่าจะเป็นสีเขียวนั่นแหละใช่ไหมไม่ทรงอื่นมันใส่ไม่ได้
ได้ เหรอก็ใช่แต่ว่าสีแดงนี่แหละปัญหา ลูกสีส้มมันน่าจะเป็นอันเดียวที่ใส่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ไม่น่ามีอันอื่นใส่ได้นะ งงๆแล้วชวบจะเข้าทางไหนได้ทางนี้ โอเคได้ได้แล้วได้แล้วชวบชวบชวบ
อ่า
แม็กพายเราเรียบร้อย
แม็กพายสำเร็จ ตัวที่สามของเรานะคะ Pixel Party นะคะ ตัวนี้สำหรับ ห้า ปีขึ้นไปนะ มีให้เล่นทั้งหมด ห้าสิบ ด่านจากดีไซเนอร์ที่เราคุ้นเคยนะคะ Reiner Knizia นั่นเอง เกมนี้จะมีฝึกในเรื่องของ Geometry นะคะ Concentration แล้วก็ Creativity ด้วยนะคะ บอกตัวนี้แบบหญิงลองเล่นแล้วนะ ไม่ง่ายเลยอะไม่ง่ายนะเดี๋ยวมาดูกันสิ นี่อุปกรณ์ บางครั้งเปิดมาบางทีจะแอบตกใจนี่นะเว้ย
อุ้ยหาย
อุปกรณ์หายเปล่าจ้ะ มันแบบติดอยู่ที่ฝากล่องเริ่มเกมเนี่ย
จริงๆตัวนี้
เจ้าตัว puzzle จะมีบอกว่าเราจะต้องหยิบตัวไหนเนี่ยมาวางนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เวลาเด็กๆหยิบอะดูให้ดีนะ อย่างสองตัวนี้มันรูปทรงเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หยิบให้ดี เคยหยิบผิดนี่บางทีแบบ โอ้โห หาไม่เจอแบบหานานมากนะคะ อย่างซึ่งอย่างเงี้ยการที่เราจะผ่านด่านได้ค่ะ เราก็ต้องแบบเด็กๆต้องวางให้ได้จนเต็ม อ่า ซึ่งตรงเนี้ยเข้มอ่อนเข้มต้องวางให้สีถูกนะ อย่างเงี้ย อ่า อย่างเงี้ยผ่านแล้วด่านที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าตอนวางเนี่ยบางทีต้องมองให้ดี เพราะอย่างที่บอกถ้าเราวางตรงเนี้ยอย่างงี้ไม่ได้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันในโจทย์มันเป็นเข้มอ่อนใช่ป่ะ แต่อันนี้มันเป็นอะไรคะ เป็นอ่อนเข้มอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ นี่ทีนี้ด่านอื่นอ่ะ
สองอุ้ยยังก็ได้เลยพี่ป๊อก
ให้ไปดูสิว่าเดี๋ยวเลเวลสองนี่อยากเล่นอันไหนเราอยากเป็นตัวอย่างอันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆเพื่อให้เห็นว่าแบบแต่ละด่าน
อ่ะอันนี้เริ่มมาแล้วอุ้ยเอาสามดาว
อ่ะขอกระโดดไปดูเลเวลสามสิคะ
กีตาร์เฮลิคอปเตอร์อันนี้อะไรแมคโคร
รถตักดินใช่
เรือดำน้ำอุ้ยหมูเด้ง อันนี้ swan
มีหมูเด้งในทุกเกม
octopus อ่ะปูด มีแคคตัส มีอู้
อุ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
มีเต่าด้วย มีน้องปู อันนี้ผัก อุ๊ย ไม่เอา
ไม่เอาพัก มีอะไรคะกระรอก
อุ๊ยฮัลโหล นี่ที
ทีวีแล้วก็เรือ
เอาเรือก็ได้ อันแรก แบบนี้ได้หรือไม่ อืม โอเค อันนี้ไม่ได้ อาจจะแบบนี้ อันด้านล่างค่อยว่ากัน แต่ต่อไว้ก่อนก็ดี
เฮ้ย เหลือสองชิ้น
เฮ้ย หมู
อุ้ย เฮ้ย สำเร็จ ตัวนี้นะคะ Neighborhood Hide and Seek นะคะ ตัวนี้สำหรับ หก ขวบขึ้นไปนะคะ มีให้เล่นทั้งหมด สี่สิบแปด ด่านนะ ซึ่งตัวนี้มาจาก Rainy Kinesia ว่าฝึกในเรื่องของ Geometry นะ Logic แล้วก็ Concentration ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าน้องๆ หนูๆ นะ ซึ่งแบบไปซ่อนอยู่นะคะ แล้วเราก็จะมีเจ้าตัวแบบตัว puzzle เหล่านี้ ซึ่งเดี๋ยวแบบจะมีตัวละครที่จะต้องโผล่หน้าออกมานะคะ ตามรูต่างๆ แบบนี้ด้วยนะคะ การเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ฝาด้านหลังนะ Put the puzzle sheet in the lid and play นะคะ แล้วก็วางด่านที่หนึ่งนะคะ ซึ่งในด่านนี้มัน hide and seek ยังไงนะคะ ตัว puzzle เหล่านี้นะคะ มันบอกว่าเนี่ยทุกอันเนี่ยมันจะมีหน้าต่างนะแล้วก็จะมีรูใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะต้องวางช่องที่เป็นรูตัวเนี้ยให้ตรงกับสัญลักษณ์ เช่นตรงเนี้ยเขาบอกว่าวิรูปทรงเนี้ยต้องวางที่ช่องนี้นะแปลว่าอะไร เอ๊ะเราอาจจะวางแบบอย่างนี้หรือเปล่า อ่า นะคะ ตัวไหนที่ช่องที่เป็นคนเราปิดทับได้เลย แต่ตอนจบจะมีหนึ่งตัวที่โผล่มาที่ไม่ได้ซ่อนนะคะ อาจจะวางอย่างนี้ไหมอ่าเราก็แบบชิ้นถัดไป เอ๊ะ สีส้มสามช่อง มันก็ต้องตรงนี้ อ้าว วางอย่างนี้ไม่ได้สิ เพราะไม่งั้นช่องนี้ก็โดนทับ อ้าว อย่างนี้ไม่ใช่และ สงสัยอย่างนี้อาจจะต้องเปลี่ยน อ่า เป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่า ถ้าวางอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฟึบ อ่า แล้วก็อันนี้ชึบ อย่างนี้ไหมอ่า แล้วก็ อ่า อันนี้มาช่องเดียวเนาะ อ่า ถ้าช่องเดียวก็ ช่องนี้ แล้วก็อาจจะเป็น อันนี้อยู่ที่นี่ แล้วก็ คนนี้อยู่ ชึบ มาทางนี้ไม่ได้ เป็นห้องนี้หรือเปล่า อ่า แล้วก็อันนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ ฟึบ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ เล่นจนครบเสร็จปุ๊บ เหลือน้องคนเนี้ยโผล่มานะคะ ก็คือเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ซ่อนอยู่นะคะ แบบนี้ก็คือผ่านและด่านที่หนึ่ง ซึ่งในด่านหลังๆอะพอเดี๋ยวมันยากขึ้นนะ มันอาจจะมีแบบสัญลักษณ์เดียวกันอะปรากฏเราสองที่เว้ย มีอันนึงจริงอันนึงหลอกใช่ปะหรือบางอันอย่างเนี้ยอาจจะ question mark คือมีบอกว่าแบบเอ้ย หน้าต่างมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ แต่ไม่บอกว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวไหน
อ่ะ เรามาลองลุยกันที่ด่าน สามสิบเก้า
สามสิบเก้านี่เป็นเลเวลสี่
โอเค อ่ะ อันแรกมาเลย ชึบน่าอันเนี้ยน่าจะถูกแล้ว
เราอย่าลืมนะ ตรงเนี้ยมีหลอกมาสองอันนะอิง
ฮะ วางได้สองที่ อันนี้ก็ทับได้โอ๊ยสปินได้ด้วย
แล้วก็มี question mark ด้วยอยู่ตรงนั้น
อ่ะ
เอาวางทำชัวร์ๆก่อนไหม
ชัวร์ชัวร์เหรออาจจะแบบนี้ก็ได้มั้งไม่รู้อัดมุมไปก่อน
เอาดูไปก่อน
อันนี้น่าจะต้องตรงนี้แหละ ไม่ได้ จะวางแบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้ ไม่วางแบบไหนได้เนี่ย สีส้มนี่วางติดไปหมดเลยอะ
คืออันไหนที่มันมีสัญลักษณ์ที่แบบซ้ำกันนะคะ อย่างเช่นตรงเนี้ยซ้ำกัน แปลว่าจะมีที่ถูกที่เดียว อีกอันนึงคือให้แบบแบบ ignore ไปเลย คือไม่ต้องสนใจ
เอาแบบนี้ได้ไหมล่ะ
ก็ได้ ถ้าน้องอิงคิดว่าอันนี้ถูก แต่ถ้าน้องอิงวางอย่างเงี้ย แล้วอันอันอันนี้มันจะวางได้ไหมล่ะ
ก็ไม่ได้
อ่า อันนั้นไง ต้องบอกแล้วมันมีถูกแค่อันเดียว อีกอันนึงคือให้ ignore ไปเลย
จะแบบนี้ก็ได้
อ่ะก็ลองดูถ้าคิดว่าใช่
อันนี้แหละต้องถูก
อ่า ลองดู ลองดูว่าถูกหรือเปล่า
ถ้าพิสดารอุ้ยกบคนไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ต้องมีคนนึงโผล่ออกมา ต้องมีคนนึงโผล่ออกมา
ใครโผล่ดีนะ จะเอาแบบนี้ก็ไม่ได้ เอาแบบนี้ก็ไม่ได้ มันอันนี้มันน่าจะได้ท่าเดียว คือท่านี้
ไม่รู้ไม่บอก
อ้าว
อันนี้อาจจะเป็นตัวหลอกก็ได้
ก็เป็นได้อ่ะอาจจะแบบนี้
ไม่รู้นะ
แล้วอันนี้อาจจะแบบนี้ก็ได้ แล้วอันนี้อาจจะแบบนี้ แล้วคนนี้อาจจะหาเหมือนเดิม อาจจะแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นสองจะทิศไหนดี ต้องดูอันที่เหลือก่อนโหอันที่เหลือนี่ก็คือไม่เข้าท่า
ได้แล้วไง
ฮะยังไงอะ
ได้แล้ว
แบบเนี้ยเหรอ
อืม ลองดูสิ question mark เป็นอะไรได้
question mark จะเป็นอันนี้ โอ้
เออ นี่ไงได้แล้ว
โอเค เรามาเช็คเฉลยกัน อันนี้ด่านสามสิบเก้าใช่ไหม
อืม
สามสิบเก้าสองอันนี้สีฟ้าถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง เอ่อสองอันนี้ถูกต้อง โอเค ถูกต้องเลย
โอเค
กติกาไม่ยากเลยนะ หญิงว่าตัวที่เป็นแบบ Sudoku Forest นะคะ แล้วก็ตัวแบบ Tangram Adventure สองตัวนี้จริงๆไม่ยากเท่าไหร่แม้แต่แบบอย่างแบบเด็กโตๆอย่างน้องอิงเล่นเนี่ยสองกล่องเนี้ยหญิงว่าแบบเอ้ยเด็กๆเขาจะแบบสามารถแบบผ่านด่านแบบไม่ยากมากนะคะ แต่ว่าอย่างตัวที่เป็น Pixel Party อ่ะหญิงลองแล้วนะ จริงๆถ้าเราค่อยๆลองเล่นแบบทีละด่านทีละด่านนะจริงๆพอสักประมาณเลเวลสามอ่ะยากเหมือนกันนะ คืออย่างของหญิงอะหญิงยังแบบเลเวลสามหญิงยังเล่นอยู่แบบยังค้างอยู่เลย คือยังไม่จบถึงกระทั่งแบบว่าจบทุกแบบทั้งอันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ ด่านแม้แต่อันนี้หญิงยังเล่นไม่ผ่านเลย ถ้าเป็นผู้ใหญ่เล่นนะหญิงชอบตัว Neighborhood แบบตัวเนี้ย Hide and Seek ที่สุดเลยเพราะว่าหญิงว่าเออมันจะมีความคล้ายตัวแบบ Coing Family แบบที่ที่เคยหยิบมาเล่นแล้วนะคะ มีการวาง puzzle แล้วก็แบบอุ้ยช่องหน้าต่างต่างๆ แต่แน่นอนว่าแต่ละตัวมันก็จะฝึกในเรื่องของทักษะแตกต่างกันรวมถึงเหมาะสำหรับน้องๆในช่วงวัยอายุที่ต่างกัน นี่น้องอิงอยากแบบน้องอิง ตอนนี้น้องอิงอยู่ด่านอะไรคะ
สี่สิบแปด
<laughs> นี่ตอนนี้น้องอิงยังแบบพยายามแบบแก้ puzzle สี่สิบแปด อยู่นะ ซึ่งจริงๆเกมมันจะมีความแบบค่อยๆไล่ระดับความยากง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆเล่นนะหญิงว่ามีความรู้สึกของการที่แบบอุ้ยค่อยๆ challenge แล้วก็เพิ่มระดับของเลเวลเกมแต่ละแต่ละด่านแต่ละด่านเวลาผ่านไปได้มันมีแบบความฟินมากเลยนะคะ แน่นอนตัวที่หลายคนสงสัยกันว่าแล้วถ้าเกิดซื้อแบบยกบล็อกเนี่ยตัว promo ตัวนี้มันมีอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งใน promo ตัวนี้นะคะนี่เลยอย่างแรกเนี่ยมันจะมีตัวอ่าตัวละครนะคะที่เป็นสัตว์ต่างๆนะ จาก Too Many Bone นะคะ magnet น่ารักน่ารักแบบนี้นะ นี่จาก Too Many Bone นะคะ เอาไว้เล่นใน Sudoku Forest นะคะ นี่ ก็จะเป็นเจ้าสัตว์ต่างๆ ที่แบบมาในหน้ากากต่างๆนะมาจาก Universe ของตัวแบบ Too Many Bone เองเฮ้ยทำได้แล้วเหรอสำเร็จ นี่คือหลังจากที่แบบพยายามอยู่นาน อ่านอกจากตัวนี้จากของ Too Many Bone ใช่ไหมคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย นี่ Neighborhood Hide and Seek เนี่ยจะมาจากเกมที่ชื่อว่า Burn Circle นี่ก็จะมาแบบมี Hide and Seek ตรงนี้อีก สอง ด่านนะคะ จากเกม Burn Circle นะคะ นี่เนี่ยมาใน promo แล้วก็จะมี Cloud Spy อ่ามี สอง อันนี้จาก Cloud Spy นะคะ แล้วก็ สอง ด่านสุดท้ายนะจาก Hopomocus นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น Pixel Party แล้วก็ Tangram Adventure นั่นเอง เป็น promo ที่มาในตัวนี้นะสำหรับคนที่ซื้อแบบเป็นแบบยกบล็อกนะคะ จะมีตัว Adventure เอ่อจะมี promo ตัวนี้ด้วยเอาไว้เล่นกับกล่องต่างๆ เวลาสำหรับคุณพ่อทั้งหลายนะคะ ที่เป็นแฟนของ Chip Theory Game แล้วก็แบบจะเริ่มแบบให้ตัวเล็กๆที่บ้านนะคะ เริ่มเล่นเกมแบบ Puzzle Puzzle นี้เหมือนเอาใจคุณพ่อแหละนะคะ และอย่างน้องอิงเล่นเนี่ยในทั้งหมด สี่ เกมอย่างเงี้ยน้องอิงชอบเกมไหนที่สุดคะ
หนูชอบ Sudoku Forest เพราะว่าแบบมันสนุกอะไม่รู้คือแบบมันได้วางแล้วมันได้คิดไปด้วยเกมนี้มันก็สนุก
ค่อยๆหาใช่ไหมว่าบ้านหลังไหนสัตว์จะเข้าไปอยู่ได้หลังไหนจะอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็จะมีสัญลักษณ์ในเกมที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายแหละสำหรับเด็กเล็กนะคะ อย่างที่บอกคือหญิงมองว่าถ้าแบบเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็สามารถแบบอย่างน้องอิงอย่างเงี้ยสิบขวบอย่างเงี้ยเล่นได้จนจบ puzzle เนี่ยได้ไม่ยากเลยสำหรับหญิงส่วนตัวถ้าเกิดว่าแบบหญิงรู้สึกว่า Pixel Party อ่ะแบบสำหรับผู้ใหญ่เล่นเนี่ยก็ยากนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเพราะว่ามันมีช่องที่เป็นแบบขาวดำขาวดำใช่ป่ะซึ่งบางครั้งอ่ะเอ้ย shape มันได้แหละอ้าวแต่ว่าสีมันผิดอ่ะเพราะมันต้องแบบขาวสลับดำตามช่องนั้นที่บอกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสนุกที่สุดสำหรับหญิงหญิงส่วนตัวหญิงจะชอบตัวที่เป็น Hide and Seek นะคะ ตัวนี้แบบเอ้ยแบบมันมีความแบบ puzzle puzzle แล้วก็แบบ มันเหมือนค่อยๆเอ่อค่อยๆหักไปทีละทีละอันทีละอันว่าแบบเอ้ยอันไหนบ้างที่ที่ที่วางได้แล้วก็วางไม่ได้นะคะหญิงว่าเกมในซีรีส์นี้ออกแบบมาก็คือแบบจริงๆเรียงตามช่วงวัยของน้องๆแต่ละคนนะคะ ก็เด็กๆที่บ้านนะคะ ช่วงอายุวัยไหนลองเล่นจากอันนั้นดูก็ได้หรือจริงๆชอบเอ่อตัวเวอร์ชั่นไหนเป็นพิเศษนะคะ จะกระโดดไปเล่นไม่ต้องตามอายุก็ได้นะคะ ก็ลองดูค่ะสำหรับซีรีส์นี้นะคะจาก Chip Theory Kids นะคะ ทั้ง สี่ เกมชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกกันนะ แล้วเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าเราจะหยิบเกมไหนมาเล่นกันรวมถึงถ้า Chip Theory เกมในซีรีส์ Kids เนี่ยออกตัวไหนมารับรองว่าเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าจะหยิบเกมอะไรมาเล่นกัน
ง่าย
อย่าลืมติดตามชมนะคะ
อย่าลืมติดตามชมนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ